สวัสดีครับผมนาย Techhangout วันนี้เรามาอยู่กับรถยนต์ MERCEDES-BENZ GLE ซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกว่าตำนานมีมากมายนะครับ แต่ก่อนเขาใช้ชื่อว่า MERCEDES-BENZ เอ็ม แอล และเราจะเห็นในหนังเรื่อง Jurassic Park นั่นเอง ที่เป็นรถตอนที่มี Raptor หรือว่าไดโนเสาร์ที่เกือบจะตกหลุมนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์รุ่นหนึ่งที่ออกมานานมากๆ แล้วก็มีหลากหลายรุ่นออกมาสวยงามทุกรุ่นเลยทีเดียว และในรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น ทั้งเรื่องของการขับขี่หรือว่าออปชั่น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ครับแล้วก็มานั่งในเจ้า GLE สามร้อย ดี แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขับค่อนข้างดีนะครับ ดีกว่าที่แอดมินคิดไว้ แน่นอนว่าแม้เครื่องยนต์อาจจะเล็กไปหน่อย เพราะว่าตัวนี้พร้อมกับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี สี่ สูบเท่านั้น เป็นดีเซลเทอร์โบคู่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์เมติก รวมถึงเกียร์ เก้า สปีดนะครับผม ซึ่งแรงม้าก็ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ถ้ามองกันตรงๆ เมื่อเทียบกับคู่แข่ง เครื่องรุ่นนี้ถือว่าเล็กที่สุดในบรรดาคู่แข่ง รวมถึงเป็นตัวเดียวในคู่แข่งที่ไม่มีช่วงล่างถ่วงลม เป็นช่วงล่างธรรมดาปกติเลย ก็ต้องบอกตรงๆว่าสเปคอย่างอื่นนะมันจัดเต็มมากเลยนะครับ แต่เรื่องของเครื่องยนต์ถ้าเทียบกับราคาแล้วค่อนข้างเล็กที่สุด แล้วก็ไม่ได้จี๊ดจ๊าดเท่าคู่แข่ง ถ้าเรามองไปยัง เอ็กซ์ ไฟว์ มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วย เป็น Plug-in Hybrid พละกำลังแรงจัดๆนะฮะ เครื่องยนต์ หก สูบทั้งหมด มองไปใน AUDI ก็เครื่องยนต์ หก สูบดีเซล แต่ไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้า แต่ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วเหมือนกัน แล้วก็ Volvo ก็มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้ตัว BENZ GLE คันนี้ถือว่าราคา ห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทนั้นถือว่าค่อนข้างเล็กนะครับ เครื่องยนต์ค่อนข้างเล็ก แต่สเปคในการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แบบอืดไม่ได้อะไรนะ แต่แค่มองเทียบกับคู่แข่งอาจจะดูเล็กไปนิดนึงในเรื่องของเครื่องยนต์ แต่ฟังก์ชันการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ นั้นถือว่าจัดเต็มนะครับ เบาะไฟฟ้าสี่ที่นั่งหน้าหลังจัดเต็มมากๆ มีหลังคา มีระบบต่างๆ ระบบช่วยเหลือ Adaptive Cruise Control ค่อนข้างโอเค และรุ่นประกอบไทยก็ราคาถือว่าต่ำกว่ารุ่นนำเข้าเยอะมากๆเลยนะครับ ทำให้ตัวนี้ถือว่าเน้นขับทั่วไปแล้วก็เน้นออปชั่นมากๆ แล้วก็ใครที่ชอบ BENZ ก็คงยังคงน่าสนใจอยู่ ส่วนเรื่องของการขับขี่นั้นก็ต้องบอกว่าช่วงล่างธรรมดาก็จริงมันปรับระดับไม่ได้นะครับ สูงต่ำไม่ได้ เป็นช่วงล่างปกติเลย แต่แอบเซตมาได้ดีกว่าที่คิดนะ ในแง่ของการขับขี่ความเร็วสูง หรือว่าการเข้าโค้งต่างๆ แน่นอนว่าถ้าเครื่องยนต์มันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตนะครับ เป็นแค่สี่สูบ แต่พละกำลังก็ไม่ได้น่าเกลียด ศูนย์ถึงร้อย ทดสอบประมาณ แปด จุดแปด วินาที แล้วก็ช่วง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ประมาณ หก หกจุดห้า วิ ถือว่าโอเคไม่ได้แย่นะ แต่ก็ถ้ามองเทียบคู่แข่งก็อาจจะไม่ได้ปรูดปาร์ตเท่าไหร่ ถ้ามองสำหรับคนที่ขับทั่วไปก็ถือว่าเหลือๆแล้วนะ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แซงกำลังโอเคเดี๋ยวมิจะลองแซงดูครับ ตอนนี้ก็มา แปดสิบ อ่ะเหยียบ โหมดสปอร์ต เกียร์สี่ครับ ร้อย ร้อยสิบเอ็ด ร้อยยี่อ่า ประมาณนี้ ประมาณ หก วิ แน่นอนว่าโหมดสปอร์ตแล้วก็ตามแต่อาจจะไม่ได้ดูดึงดันอะไรมากนะ ถ้าพูดตรงๆก็อาจจะยอมแพ้กับพวกที่มีมอเตอร์ใหญ่ๆเข้ามาช่วยละกัน ก็ลองดูครับว่าผลการขับขี่ปูดปาแค่ไหน แต่ช่วงไหลปลายนั้นก็ถือว่าไหลง่ายอยู่นะ ร้อยยี่ ร้อยสาม ร้อยห้า ได้สบายๆ แล้วก็ตัวรถค่อนข้างนิ่ง อย่างที่บอกไปว่าช่วงล่างคันนี้ เป็นแบบธรรมดาไม่สามารถปรับระดับได้ก็ เซตมาดีกว่าที่แอดมินคิดไว้ในตอนแรกนะครับ คือตอนแรกก็คิดว่าอาจจะดูย้วยๆยวบยาบแบบสไตล์ BENZ แต่จริงๆแล้วแอบ firm กว่าที่คิดในการเร่งแซงหรือว่าในการเปลี่ยนเลนต่างๆในการเข้าโค้งเฮ้ยมันดูดูแบบว่า firm กว่าที่แอดมินคิดไว้ ถ้าให้เทียบมันดีกว่าพวก Volvo หรือว่าแม้แต่ บี เอ็ม ที่เป็น Adaptive ช่วงล่างถุงลมก็ตาม อันนี้แอบ firm กว่าเล็กน้อย แต่ถ้าใครอยากได้ firm จัดๆแน่นจัดๆอาจจะแข็งนิดนึงนั้น Audi ยังคงทำได้ดีกว่าเนี่ยครับในการเข้าโค้งนะ เนี่ย ประมาณนี้ก็ถือว่าอันนี้ส่วนตัวว่าประทับใจกว่าที่คิด แม้จะไม่ได้ช่วงล่างถุงลมก็ตาม แต่ถ้าใส่เข้ามาแน่นอนว่ามันก็ดีกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับในการช่วงล่างของตัวนี้ เดี๋ยวมิจะลองเปลี่ยนเลนดูนะครับในความเร็วประมาณนี้ เปลี่ยนเลนหนึ่งนะฮะ อันนี้ เนี่ยอ่ามันก็จะมีย้วยนิดนึงนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ดีกว่าที่คิดไว้ตอนแรกนะครับเนี่ยการเปลี่ยนเลนแซงต่างๆ อ่าประมาณนี้แล้วกัน ส่วนในตัวการเก็บเสียงนะฮะ ความเร็วตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ไอ้มีอะไรเงียบให้ฟังเสียงลมดูนิดหนึ่ง อ่าตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่าถือว่าเงียบ อันนี้ถือว่าเงียบเลย แต่ความเร็วถ้าเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมื่อไหร่นั้น เสียงลมจากกระจกหน้าจะแอบเข้ามาบ้างเหมือนกัน ถ้าเก็บเสียงนั้นอยู่ในระดับบนๆของในบรรดาคู่แข่งแล้วนะ แต่อาจจะไม่ได้สู้เท่ากับบางค่าย อันนี้ยังมีเสียงลมอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับผม แต่บางคันนั้นที่เราทดสอบ อันนั้นจะเงียบแบบกริบเลย ก็ลองนั่งกันดู แต่ส่วนใหญ่ในความเร็วประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ในระดับคู่แข่งถือว่าเงียบทั้งคู่ เงียบเท่าๆกันหมดเลยนะคะ จะมาพิสูจน์กันก็ต่อเมื่อในความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไป ตัวนี้ถือว่าโอเค ในการขับขี่นั้น ถ้าเป็นในเมืองช่วงล่างก็ถือว่าเก็บรอยต่อถนนได้ดีนะ คือมันเซ็ตมานั่งสบายครับ ข้างหลังก็นั่งสบาย ไม่ได้รู้สึกกระด้าง แล้วก็ขับต่างจังหวัดก็ firm นุ่มๆกำลังดี แต่ก็ไม่ได้แข็งมากนะ คันนี้ถือว่าเซ็ตมาดีกว่าที่คิด รวมถึงในการทำงานร่วมกับพวงมาลัย ตอนนี้คือเปิดโหมดสปอร์ตอยู่นะครับ ก็ถือว่ามีความไวระดับหนึ่งในการ เนี่ยโยกนิดนึงก็ไปแล้ว แต่ก็มีความคมอยู่นะ ตัวรถถือว่ามีความคม แต่ถ้าเราปรับเป็น comfort พวงมาลัยก็อาจจะไม่ได้ไวนะครับผมก็เน้นขับขี่ทั่วไปได้ง่ายขึ้นเนี่ยแต่ถือว่าทั้งโหมดสปอร์ตหรือว่า comfort ก็ถือว่ามีความคมของมันอยู่เช่นเดียวกัน และในแง่ของอัตราสิ้นเปลืองเท่าที่แอดมินลองขับมานะครับในต่างจังหวัดแบบนี้ขับได้ประมาณ สิบสาม กิโลลิตร ก็ถือว่าเป็นดีเซลนะครับผมก็ประหยัดเลยแหละ ถ้าเทียบกับขนาดตัวรถประมาณนี้ แล้วก็เครื่องแค่ สองพันสี่สูบแต่ถ้าขับในเมืองหรือว่าใครที่ขับแบบเรื่อยๆไปเรื่อยๆแน่นอนว่าอาจจะมีเลข สิบสี่ สิบห้า กิโลลิตรให้เห็นได้เลย แต่แอดมินเหยียบค่อนข้างหนักอยู่แล้ว แล้วก็เปิดโหมดสปอร์ตตลอด จะอยู่ในเลขประมาณ สิบสอง โลลิตร สิบสาม โลลิตรประมาณนี้ในต่างจังหวัดนะครับผมก็เป็นเครื่องดีเซลนะคะ ก็ถือว่าประหยัดนะ ใช้งานได้โอเคเลย ถ้าใครที่หารถครอบครัวขับสบายๆ พวกนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่ ส่วนเสียงเครื่องเนี่ยครับประมาณนี้ อันนี้ถือว่าเก็บเสียงได้ดีนะ ทั้งเสียงเครื่องเสียงลมอย่างที่บอกไปว่าคันนี้อยู่ในระดับสูงๆแล้วในการเก็บเสียงต่างๆ แต่ถ้าเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เมื่อไหร่นะครับ มันจะมีเสียงลมเข้ามาละเนี่ย อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผม
MERCEDES-BENZ นั้นเปลี่ยนชื่อจาก เอ็ม แอล เป็น จี แอล อี เพราะว่าอยากให้มีการจัดสรรชื่อรุ่นออกมาให้มันลงตัวมากขึ้นจำได้ง่ายมากขึ้น รุ่นนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็น จี แอล อี แน่นอนว่าตัวนี้เป็น จี แอล อี สามร้อย ดี นะครับ ก็เป็นอยู่ในระดับกลางๆ เครื่องอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะ ในราคาประเทศไทยประกอบไทยอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท ส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นแค่เครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบดีเซลนะครับผม สี่ สูบเท่านั้น แล้วก็มาพร้อมกับแรงม้า สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ก็ถือว่ากลางๆ แล้วก็อาจจะเล็กที่สุดในบรรดาคู่แข่งทั้งหมด เพราะว่าจะเป็น หก สูบ วี หก กันซะส่วนใหญ่นั่นเอง ส่วนตัวนี้นะมีออปชั่นจัดเต็มมากๆ ถือว่าเป็นรุ่นที่ออปชั่นให้มาเยอะมากๆนะครับ เพื่อชดเชยในเรื่องของเครื่องยนต์ที่เล็กลง แล้วก็ช่วงล่างที่ไม่มีช่วงล่างถุงลมนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูงานออกแบบในรุ่น จี แอล อี สามร้อย ดี AMG Dynamic กันสักเล็กน้อยนะครับ เริ่มจากที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะฮะ เราจะเห็นตาดาวขนาดใหญ่ตรงนี้ เอ้ย เอกลักษณ์ของ AMG สวยงามนะครับ พร้อมกับการเล่นจุด dot ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเป็นเอกลักษณ์ของ BENZ เห็นและชัดเจนเลย พร้อมกับกระจังหน้าทรงปากคว่ำสไตล์ AMG นะครับผมนี่ แล้วก็เรื่องของเซ็นเซอร์ Adaptive Cruise Control จะอยู่ในด้านล่าง ซึ่งตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ซึ่งรุ่นก่อนๆอาจจะมีการใส่อยู่ในตรงตาดาวบ้าง แต่อันนี้คือไว้ข้างล่างแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับกันชนสไตล์ AMG เสริมโครเมียมนะครับ แล้วก็ความสูงกลางๆนะครับ ประมาณนี้ เป็นช่วงล่างธรรมดาทำให้ไม่สามารถยกระดับหรือว่าลงต่ำกว่านี้ได้แล้ว มาพร้อมกับกล้องด้านหน้า พร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันอะไรครบพอสมควรเลย ส่วนเรื่องของไฟหน้านะคะก็ต้องบอกว่าไฟหน้าตัวนี้เป็นรุ่นที่ค่อนข้างจัดเต็มมากๆ เป็น multi-beam คือแบบรุ่นท็อปสุดแล้วนะครับ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light สอง ขีดเป็นเอกลักษณ์ของตามสไตล์ เอส ยู วี ที่จะโค้งลงแบบนี้นะครับ นี่ สองข้างเลย พร้อมกับไฟสูงที่เป็นแบบ Adaptive คือปรับตามสภาพการขับขี่ แล้วก็ไฟ Multi Beam ขนาดใหญ่ ซึ่งก็คล้ายๆกับระบบ Matrix แอล อี ดี ด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นไฟที่ประสิทธิภาพสูงมากๆของทาง MERCEDES-BENZ ส่วนด้านล่างนี้ก็ไม่ได้มีไฟตัดหมอกอยู่แล้วครับ เพราะว่าไฟนี้ก็มีประสิทธิภาพที่ชดเชยแทนไฟตัดหมอกได้แล้วนะครับ ก็เลยไม่มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วในรถยนต์รุ่นใหม่ๆ แต่ก็จะเป็นการตกแต่ง AMG ที่มี สอง ขีด double แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นช่องดักลมที่ไม่ได้ช่องจริงนะครับ เป็นช่องตัน เนี่ยตันนะมีช่องนิดนึงตรงนี้ แต่ช่องด้านข้างนี้เป็นช่องจริงนะครับ ก็จะไหลออกมาด้านข้างตรงนี้ออกจริง ๆ ด้วย ก็ถือว่าเฮ้ยโอเค ส่วนตัวแอดมินชอบด้านหน้าของคันนี้นะ ดูลงตัวกว่าตัว Progressive หรือว่าตัว สามห้าศูนย์ ดี อี ก่อนหน้าที่ออกมาตัวล่าสุดตัวนี้นะครับ ส่วนเส้นสายกระโปรงหน้าก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมานะสองข้างสื่อว่าโอเคดุดันสวยงามสไตล์ AMG เลย ตัวรถต้องบอกว่าแอบดูใหญ่เหมือนกันนะ มันดูอ้วนๆตันๆนิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ แล้วก็ล้ออลลอยขนาดใหญ่มากๆนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นล้อที่รถใหญ่มากๆคันหนึ่งในตลาดนะครับผมล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะ ส่วนข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นยาง สองเจ็ดห้า สี่ห้า แล้วก็ อาร์ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งยางหน้ากับยางหลังจะมีความกว้างแตกต่างกัน แต่ล้อขนาดเดียวกัน เส้นสายลวดลายล้อแม็ก AMG ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ แล้วก็เบรกขนาดใหญ่ นี่ถือว่าโอเค สวยงามเลยนะตรงนี้ ส่วนตัวเองชอบล้อแบบนี้นะ แม้จะเห็นหลากหลายรุ่นใช้งานแล้วก็ตาม แต่นี้ก็ยังคงดูดีสวยงามพอสมควรเลย ด้านข้างเรียบๆครับ ไม่ได้เป็น AMG ก็จะไม่มีแบชอะไรนะครับ แต่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์เมติก นะ นี่เนี่ยครับเราจะเห็นว่าขนาดตัวรถเมื่อเทียบกับแอดมินอันนี้เป็นสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถือว่าเฮ้ยสูงเหมือนกันนะนี่มันยืนอยู่ที่สูงกว่าเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นรถที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มี rack หลังคามาให้ มีโครเมียมมาให้นะครับ ตัดขอบดูหรูหราพอสมควรบันไดก็มีเข้ามาให้ ไม่สามารถพับเก็บอะไรได้ แล้วก็มีการชายล่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ประตูก็จะคลุมมาถึงตรงนี้นะครับ อาจจะไม่ได้คุมแบบเหมือนพวก จี แอล บี พวกนั้น แต่ก็ถือว่าโอเคแล้ว ส่วนประตูหลังก็ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของทาง เอ็ม แอล หรือว่า จี แอล อี ก็คือเส้นสายกระจกตรงนี้ลงมา แล้วก็ด้านหลังจะขึ้นไป อันเนี้ยเราจะเห็นการออกแบบตั้งแต่ยุคแรกที่เราเห็นในหนัง Jurassic Park นะฮะ เส้นสายแบบนี้ยังคงดำเนินต่อมาทุกๆรุ่นของทาง เอ็ม แอล นี่ถือว่าสวยงามนะฮะ แล้วก็มีการเล่นโครเมียมแค่ตรงประตูนะ ด้านหลังไม่มี ก็ถือว่าอาจจะไม่ให้มันดูเป็นแบบรถหรูเกินไป เป็นแบบลุยๆก็ได้ โครเมียมเลยอาจจะไม่ได้เยอะมากนัก แต่ก็โอเคครับกำลังดูสวยกำลังโอเคเลยซุ้มล้อขนาดใหญ่นะครับผมพร้อมกับคิ้วล้อตรงนี้เสริมเข้ามา แล้วก็ล้อหลังนี่ใหญ่มากนะฮะ ใช้ยาง สามหนึ่งห้า เลยนะครับ โอ้โห คือมีความกว้างมากๆ แน่นอนว่าตอนเปลี่ยนยางก็ราคาก็จะสูงตามไปด้วย ก็ทำใจกันเล็กน้อยแล้วครับผม เป็นยาง Continental นะครับ หมดเลยนะครับตัวนี้ ถือว่าภาพรวมด้านหลังต่างๆ ด้านข้างถือว่าส่วนตัวแอดมินชอบตัว เอ็ม แอล อยู่แล้ว แล้วก็โอเค รุ่นนี้ทำออกมาได้ลงตัวมากๆเลยนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่ากระจกด้านหลังอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ กระจกจริงๆมันจะอยู่แค่นี้เท่านั้นนะ ไม่ได้มาสุดขอบนะครับ ก็เรื่องมุมมองก็อาจจะไม่ได้กว้างมากนะสำหรับผู้โดยสารแถวสามนะเรามาดูด้านหลังกันสักเล็กน้อย ต้องบอกตรงๆว่าตอนที่แอดมินเห็นด้านหลังตอนเปิดตัวมัน มันแอบจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไฟท้ายเราจะเห็นกับพวกคล้ายๆกับของ Pajero Sport อันนี้คือพูดตรงๆเลยนะว่าตอนแรกเห็นน่ะมันไม่ค่อยสวย แต่พอตัวจริงมาเห็นตัวที่มันใหญ่มันอวบ แล้วก็มีการออกแบบซุ้มล้อแบบนี้เฮ้ยมันดูลงตัวขึ้นครับ อันนี้คือว่าโอเคดูลงตัวขึ้น แต่ที่ชอบที่สุดคือแอดมินจะเป็นชอบรุ่นที่ก่อนหน้าตัวนี้เออนั้นถือว่าไฟซ้ายโอเคกว่า อันนี้ก็จะมีการออกแบบให้มันเรียวยาวมากขึ้นครับ ไฟท้ายหลักมีเส้นนี่ครับ Lightning Guide สองส่วน ไฟจริงออกตรงนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นไฟหลอกแล้วก็มีไฟตัดหมอกหลังมาให้ข้างเดียว ไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ในตรงเส้นนี้ทั้งหมดเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมด แล้วก็มีสัญลักษณ์ โฟร์เมติก ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับนี่ ส่วนเรื่องของการออกแบบด้านหลังก็เรียบๆครับ ไม่ได้ดูสปอร์ตหรือว่า มีอะไรมากนะสปอยเลอร์หลังก็ไม่ได้ขึ้นนะครับเป็นการกดลงมาอย่างนี้มีไฟเบรกตรงที่สามปัดน้ำฝนหลังแล้วก็เรื่องของกล้องหลังก็ใส่เข้ามาให้เป็นปกติเดี๋ยวดูด้านล่างกันสักเล็กน้อยครับด้านล่างนี้เราจะได้ชุดแต่งแบบ AMG ก็เป็นสไตล์แบบ AMG ครับมีการขึ้นลงเล็กน้อยมีโครเมียมเสริมเข้ามาปลายท่อเป็นปลายท่อหลอกปกติซึ่งเราเห็นได้ในรถยนต์หลายๆรุ่นที่เริ่มอาจจะใช้ปลายท่อแบบนี้ใส่เข้ามาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะส่วนเซ็นเซอร์รอบคันก็ยังคงมีมาให้ส่วนความสูงก็ก็ประมาณเนี่ยครับประมาณนี้นะคืออาจจะไม่ได้สูงมากนะแล้วก็ไม่สามารถยกสูงต่ำได้แล้วนะครับในตัวคันนี้ในส่วนของห้องสัมภาระท้ายแน่นอนว่าก็มีระบบ kick sensor นะครับสามารถเตะเปิดได้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแต่ฝาท้ายก็มีขนาดใหญ่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเราจะเห็นว่าบางรุ่นอย่างเช่น เอ็กซ์ ไฟว์ อย่างเงี้ยจะมีการแบ่งขึ้นลงทำให้ระยะการเปิดอาจจะสั้นลงนะครับแต่นี้ก็เป็นการเปิดแบบเต็มๆเลยมีระบบปรับระดับไม่ให้สูงเกินอะไรพวกนี้ก็ใส่เข้ามาให้ทั้งหมดอันนี้ฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับเพราะเมื่อกี้ไอ้มีเอาลองไปลุยระบบขับสี่มาก็ <laughs> เละๆนิดนึงละกันส่วนห้องสัมภาระท้ายจุประมาณหกร้อยสามสิบลิตรนะครับเมื่อใช้งานแบบนี้นะแต่ถ้าพับแถวสองไปก็จะเป็นพันกว่าเลยก็ถือว่าเยอะมากๆรุ่นนี้รองรับระบบการพับเบาะแบบไฟฟ้าเพราะว่าแถวสองคันนี้น่าจะเป็นคันเดียวในตลาดที่มาพร้อมกับระบบไฟฟ้านะครับสามารถกดตรงนี้แล้วเบาะก็จะพับลงไปได้ด้วยเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดส่วนแถวสามนั้นจะเป็นการดึงปกตินะครับนี่ ไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ก็ปกติครับแถวสามไม่ค่อยเราไม่ค่อยเห็นไฟฟ้าสักเท่าไหร่เมื่อเปิดออกมาแล้วก็มีพื้นที่ประมาณเนี่ยครับแขนหนึ่งใส่ได้ใส่ของได้เล็กๆน้อยๆแล้วก็ในด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ปะยางนะครับแล้วก็ตัวม่านบังแดดทั้งหลังก็จะใส่อยู่ในด้านล่างนี้นี่ประมาณนี้เพราะว่าคันนี้ไม่น่ามีล้ออะไหล่มาให้แล้วนะครับเพราะให้ปะยางมาแล้วนะครับการเก็บของก็ถือว่าโอเคครับเป็นรถครอบครัวที่ดีคันหนึ่งในเรื่องของการเก็บสัมภาระต่างๆหรือว่าการที่รองรับถึงเจ็ดที่นั่งนะครับเด็กๆนั่งน่าจะสบายอยู่เหมือนกันประมาณนี้นะครับในส่วนของห้องสัมภาระถือว่าลึกพอสมควร นี่สามารถกดปิดอะไรได้ทั้งหมดเลยหรือว่าจะเตะปิดก็ได้เดี๋ยวเราจะไปดูห้องโดยสารข้างในกันดีกว่าว่าพื้นที่การนั่งแถวหนึ่งแถวสองแถวสามจะเป็นยังไงกันนะครับ
ครับขึ้นมานั่งแล้วนะครับสำหรับเจ้า GLE สามร้อย ดี นะฮะบอกว่าความรู้สึกแรกแน่นอนว่ามันมีความโอ่โถงมีความกว้างใหญ่มากๆแล้วก็มุมมองค่อนข้างดีครับกระจกแต่ละอันนี่คือใหญ่สะใจเลยทีเดียวส่วนเรื่องของตำแหน่งการนั่งนั้นถือว่าเป็นรถที่นั่งสบายมากๆคันหนึ่งนะครับทั้งตัวเบาะที่มีความกระชับแบบนี้ปีกเบาะถือว่าหุ้มกำลังดีนะครับเวลาเลี้ยวหรือว่าเวลาโยนพวกนี้โอเคเลยรวมถึงตัวหลังเนี่ย support ได้ค่อนข้างโอเคครับเนี่ยเป็นรถที่เบาะอาจจะไม่สปอร์ตมากแต่ก็มีความกระชับระดับหนึ่งสามารถยืดด้านหน้าได้นะครับปรับได้หลายทิศทางมากๆยกขึ้นลงซ้ายขวาต่างๆแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดรวมถึง Memory Seat สามตำแหน่งแล้วก็มีปรับข้างซ้ายได้คือปรับเบาะฝั่งข้างคนขับได้ด้วยเช่นเดียวกันส่วนพวงมาลัยนั้นก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับนี่ไฟฟ้าหมดเลยนะครับคันนี้ขึ้นลงสี่ทิศทางแล้วก็นี่ครับประมาณนี้นะครับในการที่วางแขนต่างๆถือว่าโอเคเลยส่วน Headroom นั้นกว้างนะครับเอมินสูงหนึ่งร้อยแปดสิบประมาณสองกำปั้นได้นะครับสามารถกดเบาะลงต่ำกว่านี้ได้ด้วยนะครับนี่แล้วก็ด้านหลังคานั้นจะเราจะเห็นเป็นหลังคาพาโ Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่มากๆ ที่ยาวไปถึงด้านหลัง แล้วก็สามารถเปิดตรงนี้ขึ้นมาได้ในตอนหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นรถที่มันแบบมันคือความรถครอบครัวแบบพรีเมียมจริงๆนะครับ แล้วก็ม่านบังแดดต่างๆ ก็ให้มาสองข้างนะครับ หน้าหลังเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียว เป็นรถที่คิดมาแล้วแบบเอ้ยเป็นรถครอบครัวจริงๆอ่ะใช้งานได้จริงทุกๆฟีเจอร์ของมัน ที่เก็บแว่นก็ยังคงใส่เข้ามาให้ไม่ได้ตัดไปไหนนะครับสำหรับการนั่งต่างๆของเจ้า จี แอล อี เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอแล้วก็หน้าปัดเล็กๆน้อยๆกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับครับเนี่ยครับหน้าจอขนาดใหญ่ของ BENZ ก็ยังคงใช้งานระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ซึ่งเป็นระบบล่าสุดของทาง BENZ ที่เขาภูมิใจนำเสนอมากๆ แล้วก็ใช้งานระบบสัมผัสได้แบบเต็มรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าตัวรถทั้งหมด การระบบช่วยเหลือต่างๆนะครับ การปรับไฟต่างๆ ก็รุ่นนี้ให้ฟีเจอร์มาครบมากๆ ขาดแค่ช่วงล่างที่มันปรับระดับได้แค่นั้นจริงๆ ระบบจอดรถอัตโนมัติก็ใส่เข้ามา Blind Spot ใส่เข้ามาให้ ระบบ Adaptive Cruise Control ก็ใส่เข้ามาให้ เรียกได้ว่าครบมากๆเลย หรือว่าจะเป็นการรองรับระบบ Apple CarPlay ต่างๆ หรือว่าดูข้อมูลตัวรถก็สามารถปรับได้ทั้งหมดผ่านระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ แล้วก็ Apple CarPlay ก็ยังคงไม่เต็มจอเช่นเดิมนะครับ นี่ก็ได้แค่นี้ประมาณนี้ ส่วนการปรับแอร์ต่างๆ นั้นจะกดจากข้างล่างนะครับ นี่ได้ทั้งหมดเลย แยกซ้ายขวา sync ได้ ระบบไหวเรียนต่างๆ ก็ใส่เข้ามาให้เป็นระบบแอร์ทั้งหมด วัสดุต่างๆ โอเค หรือว่าจะปรับบนหน้าจอหลักก็ทำงานได้นะครับ แถว หนึ่ง แถว สอง ปรับแยกได้อิสระ สี่ โซนทั้งหมดเลย ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ส่วนการออกแบบภายในต้องบอกว่าเมื่อเทียบกับระดับรถยนต์ด้วยกันนะครับ BENZ ถือว่าเป็นรถที่ออกแบบภายในได้หวือหวาที่สุด แสงสีเยอะที่สุดแล้วในบรรดาคู่แข่งด้วยกัน ใกล้เคียงกับทาง Audi คิว เจ็ด ที่เป็นรุ่นใหม่นะฮะ ก็ถือว่าแสงสีไม่แพ้กันเลยทีเดียว หน้าจอเรือนไมล์ขนาดใหญ่มีระบบ Touch Display นะครับบนหน้าจอตัวนี้บอกเลยว่าใหญ่มากๆนะฮะ แล้วก็จอดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถปรับได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็อิสระมากๆ Adaptive Cruise Control Paddle Shift อย่างเรียกได้ว่าให้มาครบบนพวงมาลัยแบบนี้ เป็นพวงมาลัย AMG นะครับ เป็นแบบก้านตัดข้างล่างด้วยนะถือว่าโอเคนะเนี่ย Paddle Shift ก็อะไรโอเค เป็นระบบที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วก็หน้าปัดนี้ก็ปรับได้อิสระเนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของทาง BENZ แล้วนะครับ ระบบหน้าปัดต่างๆ ถือว่าเป็นค่ายที่ออกแบบหน้าปัดได้อิสระ แล้วก็ปรับได้หลากหลายที่สุดในบรรดารถยนต์ยุโรปด้วยกันแล้วนะครับในตอนนี้นะ ส่วนตัวนี้เป็นประกอบไทยก็จริงแต่เรื่องของคุณภาพวัสดุหนังต่างๆนะครับพลาสติกอะไรก็ถือว่าโอเคผิวสัมผัสดีนะครับเป็นแบบพิมพ์ลายไม้มี texture เล็กๆน้อยๆหุ้มหนังซะส่วนใหญ่นะครับนี่ถือว่าสวยงามมากๆ แล้วก็เรามาดูตรงกลางนี้ฮะเราจะเห็นว่ารองรับแก้วน้ำที่สามารถปรับอุณหภูมิได้นิดนึงนะครับตรงนี้นี้มีสาย Apple CarPlay เสียบอยู่นะก็สามารถเสียบตรงนี้ได้นะครับแก้วน้ำวางได้สองตำแหน่งขนาดใหญ่มากๆนะครับผมนี่มีความความเย็นได้ด้วยนะครับทำความเย็นหรือทำความร้อนได้ แต่ไม่แน่ใจว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาจะตัดฟีเจอร์นี้ไหมก็ต้องอัปเดตกับทางเซลล์อีกทีหนึ่ง รวมถึงระบบ control แบบ touchpad รุ่นใหม่ก็ใส่เข้ามาให้เช่นเดิมนะครับนี่รวมถึงการปรับระบบ dynamic การขับขี่ระบบเสียงต่างๆ ก็ใส่เข้ามาให้ทั้งหมดเลย ก็มีการออกแบบที่วางมือให้นะครับ ตรงนี้เวลาแบบเมื่อยนะครับก็สามารถใช้อย่างนี้ได้นี่นะครับถือว่าภาพรวมภายในถือว่าโอเคเลยนะในการนี้ของฟีเจอร์ต่างๆ หรือว่าเนี่ยความแน่นหนาของการออกแบบวัสดุหนังมีที่จับมาให้ไฟ Ambient Light จัดเต็มมากๆเลย เราไปดูข้างหลังกันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรกัน ขึ้นมานั่งด้านหลังแล้วต้องบอกว่าเป็นรถผู้บริหารจริงๆนะครับทั้งการออกแบบพื้นที่ข้างหลังรวมถึงฟีเจอร์เฮ้ยฟีเจอร์เยอะมากๆ เดี๋ยวจะพาชมกัน เริ่มกันที่ม่านบังแดดเป็นแบบไฟฟ้านะครับสวิตช์เดียวกันกับตัวกระจก ซึ่งคู่แข่งก็ต้องบอกตรงๆว่าเป็นระบบมือกันซะส่วนใหญ่แต่อันนี้เป็นแบบไฟฟ้านะฮะเฮ้ยอันนี้คือล้ำมากๆเลยนี่กดตรงนี้ง่ายๆนะครับเฮ้ยเท่เท่อันนี้เท่ลำโพงฮะ Burmester ใส่เข้ามาให้เฟรม Ambient Light ใส่เข้ามาให้ รวมถึงเบาะหลังปรับไฟฟ้า เราหาฟีเจอร์นี้ได้ยากมากๆนะครับในบรรดารถยนต์ เอส ยู วี ต่างๆ ในราคาประมาณนี้เนี่ยปรับไฟฟ้านะหมดเลยนะครับ หน้าหลังนะฮะหรือว่าจะเบาะพนักพิง ไฟฟ้าหมดนะฮะรวมถึงด้านหลังนี่ ไฟฟ้าหมดเลย เดี๋ยวแอดมินจะลองปรับประมาณที่แอดมินนั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู headroom กันนี่ครับประมาณนี้ หัวต้องขึ้นมาหน่อย อ่ะประมาณนี้ headroom เหลือประมาณ หนึ่งกำปั้นนิดๆนะครับ ถือว่าโอเคกำลังสบายแล้วก็กระจกยาวถึงสุดตรงนี้เลยนะครับ มีความโอโถงมีความกว้างใหญ่มากๆ แล้วก็ legroom ก็เหลือประมาณ สองกำปั้นนะครับ อันนี้คือปรับที่แอดมินขับเมื่อกี้เลย นี่ถือว่าโอเคครับด้านหลังสบายมาก ผู้บริหารนั่งสบาย พ่อแม่นั่งสบาย แล้วก็ตัวเบาะเราจะเห็นว่าเฮ้ยอันนี้มันคืออะไร จริงๆในตัวเมืองนอกอาจจะมีออปชั่นเสริมที่สามารถซื้อจอมาติดได้ ซื้อเป็นโต๊ะทำงานมาติดได้ โดยยึดกับตรงนี้ ซึ่งคู่แข่งก็จะมีฟีเจอร์นี้เหมือนกันนะครับสำหรับผู้บริหารล้วนๆเลยนั่นเอง แล้วก็มาดูแอร์กันเล็กน้อยนะครับ นี่แอร์หลังนะครับ แยกซ้ายขวาด้วย ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับ เป็นจอดิจิตอล ปรับพัดลมได้ ปรับรองเท้าได้ต่างๆ เฮ้ย อันนี้หรูหรานะครับ หรูหราเลยทีเดียว แล้วก็เรื่องของที่ชาร์จแบต Type C สอง จุดใส่เข้ามาให้ในตรงนี้ ก็ถือว่ามาตรฐานของมือถือสมัยใหม่นะครับ ก็ใส่เข้ามาให้ ปรับพับปิดได้ ส่วนที่วางแขนต่างๆ นั้นก็ประมาณนี้ครับ มีที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่ง พร้อมกับที่เก็บของเล็กๆ น้อยๆ เป็นมาตรฐาน ตำแหน่งนั่งประมาณนี้ โอเค ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่นั่งข้างหลังสบายนะ แล้วก็พื้นที่กว้างขวางมีแอร์มาให้ข้างละ สอง จุด อย่างนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ทั้งหมด สี่ จุด มีที่แขวนสูทต่างๆ มาให้ที่ถือต่างๆนะครับ แขวนเสื้อได้อีก ไฟอ่านหนังสือเรียกได้ว่าฟีเจอร์ค่อนข้างครบเลย แล้วก็เบาะรองนั่งต่างๆ ก็กระชับกำลังดีครับ เดี๋ยวเรามาดูแถว สาม กันนิดนึง และการพับเบาะเป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับในการขึ้นแถว สาม นั้นก็ต้องบอกตรงๆว่าเป็นระบบไฟฟ้าเป็นสวิตช์เหมือนสวิตช์กระจกเรากดนี้ปั๊บ นี่อ๋อหรูหราหรูหรานะฮะ แต่ความทันใจก็ต้องบอกว่ายังสู้ในเรื่องของรถยนต์ทั่วไปไม่ค่อยได้นะครับ ในแง่ของการทันใจนะครับ เมื่อพับเบาะทั้งหมดแล้วระบบไฟฟ้ามันจะทำการยกขึ้นแล้วก็เลื่อนไปด้านหน้าที่สุด รวมถึงพับพนักศีรษะเข้าไป ส่วนการขึ้นไปนั้นนะฮะ เดี๋ยวแอดมินขึ้นให้ดูกันจริง ๆ เลย สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับแอดมินก็ประมาณนี้ อ่าตัวเบาะไม่น่าปรับเอนได้มากกว่านี้แล้วนะครับ ถือว่าหัวชนพอดีเป๊ะนะฮะ แล้วก็ที่วางเท้าอาจจะต้องระวังนิดนึงตอนพับ ที่ชาร์จแบตใส่เข้ามาให้ สองตำแหน่ง Type C ที่วางแก้วน้ำมาให้อีก สามตำแหน่ง แต่ไม่มีที่วางแขนมาให้นะครับ เนี่ย เอ้ย อันนี้ไม่มี เพราะว่าบางคันเขาจะมีที่วางแขนมาให้ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำด้านข้าง แต่คันนี้ไม่มีนะฮะ เออ ก็แอบแปลกใจนิดนึงนะ มีลำโพงมาให้ตรงนี้ แล้วก็มุมมองกระจกค่อนข้างแคบครับ เนี่ย เมื่อเทียบกับมุมมองข้างนอกนะครับ เราจะเห็นว่าอันนี้มันเล็กกว่าที่คิดนะ อ่า อันนี้คือกดตรงนี้ก็ถอยกลับมาได้นะครับ สั่งงานได้ตรงนี้เลย อ่า มันก็จะเป็นตำแหน่งที่แอดมินปรับไว้เมื่อกี้ นี่คือตำแหน่งที่แอดมินนั่งเมื่อกี้นะฮะ ก็ถือว่าคับแคบเหมือนกันนะฮะ ถ้าพับมาหมดแอดมินว่านั่งไม่ได้นะครับผม ก็ถือว่าไว้ให้เด็กๆเขานั่งแล้วกันนะครับ ส่วนการพับเราสามารถดึงเชือกสีแดงตรงนี้ แล้วก็มันก็จะพับได้สำหรับคนที่อยากออกนะครับ อ๋อ นี่คือแบบพับมือได้ นี่ พับมือได้ตรงนี้ได้สำหรับการพับเวลาขนของนะครับ ถ้าเราจะออกนั้นเราก็เป็นการกดตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าอาจจะนั่งลำบากนิดนึง ถ้าสูงแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ อาจจะพอไหว แต่ถ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ แบบแอดมินก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ทั้งเรื่องของความชัน ตำแหน่งที่นั่งต่างๆนะครับ การขึ้นลงก็ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแถว สาม ของเจ้า MERCEDES-BENZ GLE สามร้อยดี เดี๋ยวพับก็เป็นไฟฟ้านะครับ นี่กดค้างลงไปมันก็จะเป็นการลง เพราะว่าส่วนใหญ่การพับกลับอาจจะไม่ค่อยเน้นระบบ AUTO มากนัก เพราะว่ากลัวที่นั่งแถว สาม อะไรจะมีปัญหานะครับ ก็ต้องกดค้างกันไว้นิดนึง มันก็จะเป็นการนั่งปกตินะครับ แล้วก็สามารถปรับให้มันชันให้มันอะไรได้ปกตินะครับ นี่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังก็อาจทำได้แล้วนะครับ สามารถถอยหน้าเดินหน้าถอยหลังได้ ถ้าถอยสุดจะได้ประมาณไหน เดี๋ยวแอดมินทำให้ดู อ่า นี่คือถอยสุดแล้วก็เอนสุดได้ประมาณนี้ละกัน นี่ครับ ประมาณนี้ละกันสำหรับเจ้า GLE สามร้อยดี ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่าเจ้า GLE สามร้อยดี คันนี้เป็นรถยนต์ครอบครัวที่ตอบโจทย์ในหลายๆด้านทั้งเรื่องของฟีเจอร์ หรือแม้แต่การใช้งานจริงๆ ตัวรถถือว่าตอบสนองต่อการขับขี่ได้ดีแล้วนะ แม้เครื่องยนต์อาจจะดูเล็กกว่าคู่แข่ง แค่ สี่ สูบ สองพัน เทอร์โบดีเซลแบบนี้ แต่ก็ชดเชยในเรื่องของฟีเจอร์ เบาะไฟฟ้า Adaptive Cruise Control ฟีเจอร์ที่มันอัดแน่นเข้ามาในตัวรถที่คนใช้งานทั่วไปก็ถือว่าพอใจแล้ว อัตราเร่งอาจจะไม่ต้องบูตปาร์ตมากนะ รวมถึงช่วงล่าง Adaptive ที่เป็นแบบถุงลมไม่ได้ใส่เข้ามาให้ แต่ก็เป็นช่วงล่างธรรมดาที่ค่อนข้าง firm เลยทีเดียว แต่ละคันแต่ละคู่แข่งทั้ง บี เอ็ม Audi Volvo มันมีเอกลักษณ์แตกต่างกันชัดเจนนะครับ คือมันแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าชอบการขับขี่แบบไหน แต่ GLE คันนี้มันเหมือนอยู่กลางๆ ระหว่างทาง Audi แล้วก็ บี เอ็ม ทำให้มันใช้งานแบบเอ้ยขับ firm ๆก็ได้หรือว่าขับแบบสบายๆก็ได้ รวมถึงราคา ห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท กับออปชันที่ใส่เข้ามาให้คันนี้ถือว่าโอเคแล้ว ขาดแค่เรื่องของเครื่องยนต์ถ้าใครชอบความปูดปาดศูนย์ถึงร้อยคันนี้ แปด วิอาจจะไม่ได้ทันใจมากนักนะครับ ก็แล้วแต่ชอบกันละกัน แต่ส่วนตัวแอดมินว่าดีไซน์มันสวยลงตัวขึ้น แล้วก็ความใหญ่ความภูมิฐานของมันจัดเต็มแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับ Admin Nine ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่ด้วย สวัสดีครับ